มาพี่น้อง อาบน้ำอาบท่าเสร็จแล้ว อาบน้ำสระผมหอมๆใส่เสื้อตัวเก่าก็บ่ต้องถามเด้อว่าเป็นหยังถึงใส่เสื้อตัวเก่าเสื้อมันนอนเออเสื้อมันนอนว่าซั่นเสื้อใส่นอนบ่ทันนะใส่นอนซื่อๆตื่นมาก็เปลี่ยนใส่ชุดเฮ็ดงานจั่งซี้นะ ให้ซักซุมื้อก็บ่ไหวหอมแดงไปได้มา แพ็คนี่ยี่สามสิบโคนนี่หอมแดงเนี่ย บ้านเฮานะห้าบาท <laughs> เมืองไทยน่ะนะ ละลายละลายน้ำปลาหวานแล้วจ้ะเดี๋ยวหั่นหอมใส่ก่อน หั่นหอมใส่หั่นพริกสดใส่พี่น้องกินแซ่บๆค่ะมื้อนี้ มื้อนี้บ่กินข้าวแลงเพราะว่ากินกินแต่ผลไม้ตอนแลง คันหิวยามดึกก็จั่งต้มมาม่าเอาพี่น้อง พูดถึงก็มีข้าวอยู่นั่นล่ะ น้ำพริกก็มี นี่จ้ะใส่หอมหลายๆพี่น้องค่ะมันแซ่บ เดี๋ยวปอกเปลือกก่อนก็สิล้างอยู่เด้อ พ่อใหญ่บ่ทันกลับมาดอกเดี๋ยวจักหน่อยเราก็กลับมาแล้วล่ะประมาณอีกชั่วโมงหนึ่งก็กลับมาละเดี๋ยวตัวน้อยเราเฮ็ดงาน สิบมื้อละสิบชั่วโมง ขับเรือขับเรือซื่อๆนั่งๆยืนๆแต่มันก็เมื่อยน่ะนะมันเมื่อยมันล้า อยู่ เพราะว่าต้องใช้สมาธิใช้สายตาใช้หัวสมอง ในการขับเรือ แต่เราก็บ่ pensionist เนาะ เราก็บ่เกษียณเว้ย อืมเดี๋ยวล้างก่อนพี่น้องนี่เตรียมน้ำมาอยู่บักม่วงก็อยู่ในนี่แหละ ล้างก่อนเดี๋ยวพี่น้องว่า กลิ่นหอมบ่ล้างอีก บ่ต้องล้างหยังดีดอกเอาเชื้อโรคเข้าตัวเนี่ย มันจะได้มีภูมิต้านทาน โอ้ยกินแซ่บๆพี่น้องแล้วก็แล่นขี้ขึ้นนี่ แล้วก็พริกแดง พริกสด มันต้องมีกุ้งฝอยนำเนาะ หั่นหอมก่อน อืมท่านกินเลยน้ำลายแตกแล้ว อยากบักขามอยู่คือกันเด้บักขามอ่อนนะ แถวบ้านเฮาช่วงนี้มีบักขามอ่อนบ่น้อ แสบตาอีกซะหั่นหอมก็ได้ บางคนก็แสบบางคนก็บ่แสบเด้พี่น้องหั่นหอมน่ะ แสบก็อย่ามันเถาะมันแสบ อืมบ่ทันได้เลยแสบแล้ว นี่แล้วก็ใส่ลงไปในนี่ นี่จ้า แล้วก็หั่นพริกสดใส่ อืมแสบตา โอ้ หั่นแค่นี้นึงก็ได้ อืมใส่แค่นี้ก็พอละ นี่ ป๊าดพี่น้อง อืมน้ำลายแตก มาปอกบักม่วงกัน ล้างมีดก่อนเดี๋ยวแสบมือ โอ้ กินแซ่บๆสะใจแล้วประเทศ ไม่ต้องปอกหลายดอก เปลือกมันน่ะ มันแพงไม่นหยังดอก <laughs> อย่าถ้าปอกหลายเถอะมันแพง หั่นโอ้ยหามเอ้ย ก็แห้งแต่บอกว่ามันแพงก็ยังสิโลนอยู่เนาะ น้ำลายซอเลยพี่น้องหั่นเอานิ้วเจ้าของซะ บ่ทันแก่ทำใดดอกนี่ แกนมันทันมี โอ้ยพี่น้องเอ้ยเหี้ย ไผ่น้ำลายแตกคือนั่งนะ คนๆเลยมาเด้อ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  มาได้กินเลย ขอจามก่อนสิจาม <coughs> ป้าทีตัว อืม อืม ครีมบริท่ามันเป็นขาวๆตัวนี้ดีดีจ้ะ พี่น้อง อืมมาเด้อ อือหือ อืม อืม มันต้องมีอันนั้นเนาะ กุ้งแห้งกับปลากรอบนะ อืม เผ็ดแล้ว โอ้ สุดยอด อืม อืม ลองจิ้มหมกม่วงอันนี้กัน เคยซื้อมากินอยู่เที่ยนึงก็โอเคอยู่เด้ ก็แซ่บอยู่ เผ็ดละ คล้ายๆมะม่วง ม่วงเบาบ้านเฮาแหล้วเนาะ หน่วยน้อยๆ แซ่บอยู่ แต่เปรี้ยวบ่พักคักทอนน้ำดอกไม้ เผ็ด อืม อ่า โอ้ สุดยอด อืม อืม อ่า อืม เผ็ดเลยพี่น้องเอ้ย อืมสะใจมากเลย โอ้ สุดยอด อืม เม็ดมันใหญ่อยู่เด้อ หน่วยมันใหญ่เลยเท่านี้ล่ะ เพราะว่านี่ก็เริ่มสุกแล้วหน่วยเนี่ย สวงวะเลย ไข่กระเจิงเนี่ยบัดนี้ สุดยอด น้ำมูกกับสิไหลหัว อีกคำหนึ่งพอละ ไม่ไหวละ เข็ดแขวละ สุดยอดเลยว่ะ โอ้ยสะใจคัก หน้าแดงจึงคืงอยู่ พอพอพอไหว ไปแต่พี่น้องโอ้ยเผ็ด